อบจ.ภูเก็ต ร่วมพิธีเปิดอาคารศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ณ วัดสุวรรณคีรีเขต วัดกะรน นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนา ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมียุทธศาสตร์การพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต และด้านศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินการทางด้านศาสนาดังกล่าว จึงสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างให้สำหรับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนา วัดสุวรรณคีรีเขตแห่งนี้ เพื่อเป็นสถานที่สำหรับการฝึกอบรมคุณธรรม แหล่งเรียนรู้จริยธรรม และจัดกิจกรรมต่างๆ แก่พระภิกษุ สามเณร เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป